สวัสดีครับผมทนายเดชาทนายคลายทุกข์นะฮะ นะครับเมื่อเช้าผมตื่นขึ้นมาแล้วก็ฟังท่านผบตรหรือผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแถลงข่าวคู่กับท่านผู้ว่าชัชชาติ นะครับนะแล้วก็บอกว่าตั้งแต่เข้ารับตำแหน่งตั้งแต่เดือนตุลาเป็นต้นมาเนี่ย นะยืนยันเลยนะครับ ไม่มีบ่อนครับนะเพราะฉะนั้น ที่มีข่าวลือว่าหนึ่งสน หนึ่งบ่อนนั้นไม่เป็นความจริง นะครับนะผู้ว่าชัชชาตินี่หันไปยิ้มเลยนะฮะนะครับไอ้ที่ยิ้มนี่ไม่ใช่อะไรละครับไม่เชื่อคำพูดของท่านผบตร คนทั้งประเทศนะครับท่านผบตรเขารู้หมดนะครับ นะแทบจะทุกพื้นที่เนี่ยนะมีประชาชนแจ้งเบาะแสเรื่องบ่อนการพนันเต็มไปหมดเลยมีการปล้นกันในบ่อนมีการอุ้มกันในบ่อนมีการปล่อยเงินกู้กันในบ่อน นะครับอย่างสำโรงเหนือเนี่ยยกตัวอย่างเลยนะฮะมีคนเอาเงินไปปล่อยเงินกู้ แล้วเสร็จแล้วก็มีการเบี้ยวกันจนต้องไปฟ้องร้องกันที่ศาลแพ่งกรุงเทพใต้ ผมเนี่ยแหละครับเป็นเป็นพยานของ เจ้าหนี้นะครับที่ไปปล่อยเงินกู้กันในบ่อนการพนันที่สำโรงเหนือเนี่ยยกตัวอย่างในคดีผมเนี่ยนะนะครับแล้วก็ ถ้าเราติดตามข่าวสารเนี่ยเราจะรู้เลยนะครับนะพี่น้องประชาชนรู้หมดนะฮะว่ามีบ่อนการพนันอย่างระยองเนี่ยจนถึงขนาดปักหมุดนะครับบ่อนระยองจำได้ไหมแน่ดิ นะฮะ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ฝากท่านผบตรนะครับ นะลองลงพื้นที่ด้วยตัวเอง นะครับลงพื้นที่ด้วยตัวเองแล้วไปดูเลยนะครับเราจะได้รู้นะครับอย่าฟังแต่ลูกน้องรายงานอย่างเดียว นะครับนะก็ไม่อยากจะให้ท่านแถลงข่าวในลักษณะนี้นะครับว่ายืนยันชัดเจนว่าไม่มีบ่อนการพนันในกรุงเทพเนี่ยมันไม่มีใครเขาเชื่อหรอกครับ แล้วถ้าท่านขืนพูดอย่างนี้บ่อยๆนะครับผมว่า ความน่าเชื่อถือเนี่ยมันอาจจะลดน้อยลงไปหรือเปล่าเป็นห่วงนะครับ นะเป็นห่วงผมก็เป็นคนที่รักตำรวจนะแต่เป็นห่วงครับเพราะว่าคำพูดบางสิ่งบางอย่างเนี่ยก็อย่าไปยืนยันเลยนะเพราะว่าใครๆก็รู้อยู่เต็มอกว่าบ่อนมันเต็มบ้านเต็มเมือง เหตุที่ไม่มีการปราบบ่อนการพนันเนี่ยพี่น้องประชาชนเขาก็ตั้งข้อสังเกตว่ามีการจ่ายสวยหรือเปล่า นะแล้วก็ไม่อยากจะไปจับผู้มีอุปการะคุณหรือหรือไม่อยากจะไปเนรคุณเจ้าของบ่อนหรือเปล่าอันนี้เขาตั้งคำถามกันนะผมก็ไม่เชื่อหรอกว่าจะเป็นแบบนั้น นะฮะนะครับเห็นว่าดีมีประโยชน์ครับพี่น้องครับกดไลค์กดแชร์กันด้วยครับจุกรูจุกรู